สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับพี่แอนก็จะมารีวิวเป็นอาหารตรงมอเกษตรนะครับยามเย็นนะครับ
อืม
ก็จะมีแบบร้านมาเปิดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะลองแบบแพนไปข้างหลังนิดนึง <laughs> เราไม่ได้พาไปเดินตรงนั้นนะครับ ก็บรรยากาศก็ฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ
อืม
ก็นี่นะครับ ก็เป็นบริเวณบาร์ใหม่นะครับ อืมก็อันที่เราซื้อมาก็จะมีตัวผัดไทยนะครับ
โอเค
อันนี้ก็ผัดไทยทะเลนะครับ แค่ สี่สิบห้า บาทเองโหน่ากินมากเลยนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นข้าวมันไก่ผสมไก่ทอดครับ ก็แค่ราคาแค่ สี่สิบบาทเท่านั้นเอง
อืม
ก็ส่วนอันนี้นะครับเป็นน่ากินมากหอยนางรมทอดนะครับแค่
โอ้โฮ โอ้โฮ
ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง กรอบๆเลยนะครับ
กรอบ ๆ เลย
แล้วก็อันนี้ครับเห็ดเข็มทองทอด อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่ให้ทายครับ ก็แค่ ยี่สิบบาทนะครับ
อืม
ก็เราจะมาชิมให้ดูนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยน่ากินขนาดไหน ก็เราขอใช้อนุญาตใช้มือนะครับ กรอบมากนะครับ อืม
<chuckles>
กรอบอร่อยใช้ได้ เยี่ยมมาก
จิ้มน้ำจิ้ม
ดูน้ำจิ้ม
อืม โอเค <chuckles>
สุดยอด
อะ ผัดไทย
ผัดไทยทะเลของเรานะครับ
เยอะอยู่เนาะ
ได้แค่สี่สิบห้าเอ้ยสี่สิบ
อืม
สี่สิบห้าบาท
เออ
อร่อยมาก
อืม <chuckles> รสชาติ
เดี๋ยวให้ รีวิวให้ดูกันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวสลับกันครับ
<chuckles>
ครับสวัสดีครับก็เดี๋ยวผมลองมารีวิวบ้างนะครับ จากช่องตาลเอาไรนะครับ หวังว่าจะคงจำกันได้ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวข้าวมันไก่ต้มผสมไก่ทอด อันนี้สี่สิบบาท ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวลองชิมข้าวกันดีกว่า อืม ข้าวหอมกระเทียมหอมขิงมาก แล้วก็ลองไก่ อือหือ ไก่ก็กรอบ สดใหม่ แล้วก็ลองไก่ต้มบ้าง อือหือ อันนี้แนะนำเลย คือน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็ไก่กรอบ ส่วนไก่ต้มเนื้อนุ่ม ไม่มัน ข้าวไม่มันด้วยอร่อยครับอันนี้ อืม อะไร
ต่อมาก็
ลองลองนี้ดีกว่า เป็นเอ่อหอยนางรมทอด เดี๋ยวลอง
เจอหอยไหมครับ
นี่ได้อยู่นี่ ปึ๊บชิมแป้งเปล่าก่อนดีกว่า อยากรู้ อืมอืม อืม แป้งเปล่าจะจืด หน่อยต้องลองกับน้ำจิ้ม อืม อืม ห้าสิบบาทหอยนางรมอร่อย เยี่ยมครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> อร่อยดี
ก็ฝากฝากปิดคลิปให้หน่อยครับฝากปิดคลิป
ก็
ครับ
มาลองทานกันได้นะถาม มันเหมือนเป็นตลาดตรงบาร์ใหม่ ข้างๆโรงอาหารเขาเปิดทุกวันนะในช่วงเย็น อาหารก็ไม่แพงมากเริ่มต้นสามสิบบาท สี่สิบบาท เงี้ยครับแล้วก็ สะอาดด้วยสะอาดแล้วก็ขึ้นมากินตรงบาร์ใหม่ได้เลยนะที่มอเกษตร นะครับเดี๋ยว ไว้มีอะไรเกี่ยวกับมอเกษตรหรือคลิปอะไรดีๆจะมาฝากกันเองนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ